ติดตาม สามหกห้า BREAKINGNEWS ในเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส เปิดเผยว่าในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาจะเข้าแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการหรือปปป.เพื่อเอาผิดกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง เก้า คนฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีที่มีคำวินิจฉัยให้พ้นสภาพอันเนื่องมาจากการโยกย้ายนายถวิล เปลี่ยนศรี นอกจากนี้นายปลอดประสบสุรัสวดีและนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพก็จะเข้าแจ้งความด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันสอรสยังคงติดตามการชุมนุมอย่างต่อเนื่องและเตรียมพร้อมรับมือการยกระดับการชุมนุมของกปปสในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤษภาคมนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินวาตภัยเพิ่มอีก สาม อำเภอ หลังจากประกาศไปก่อนหน้านี้แล้ว สิบเจ็ด อำเภอรวมเป็น ยี่สิบ อำเภอ โดยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เก้าสิบสาม ตำบล สามร้อยยี่สิบสอง หมู่บ้าน และมีชาวบ้านเดือดร้อน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน เนื่องจากพายุพัดถล่มบ้านเรือน ยุ้งข้าวโรงเรียนและพืชไร่ นอกจากนี้ยังมีผู้ถูกต้นไม้ล้มทับเสียชีวิตอีกหนึ่งราย ขณะเดียวกันทางจังหวัดเสนอขอขยายวงเงินกว่า สี่สิบสี่ ล้านบาทจากกระทรวงการคลัง เพื่อนำมาช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยเนื่องจากทางจังหวัดไม่มีงบประมาณที่จะนำไปช่วยเหลือ ซึ่งขณะนี้ยังรอการอนุมัติแต่หากได้รับการอนุมัติล่าช้า ทางจังหวัดจะพิจารณาขยายระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือออกไปอีกครั้งละ สามสิบ วันตามระเบียบ พร้อมเตือนให้ประชาชนติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือวาตภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที รัฐบาลเอกวาดอร์ประกาศภาวะฉุกเฉินรอบหมู่เกาะกาลาปากอส หลังจากมีเรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งเกยตื้นใกล้เกาะซานคริสโตบัลมานาน หก วันแล้ว เจ้าหน้าที่ดูดน้ำมันประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แกลลอนออกจากเรือไปแล้ว แต่มีน้ำมันเครื่องจำนวนหนึ่งหลงเหลืออยู่ในเรือ ซึ่งอาจจะรั่วไหลลงสู่ทะเลและเป็นภัยคุกคามต่อสิ่งแวดล้อม ขณะนี้รัฐบาลเอกวาดอร์ระดมอุปกรณ์ที่จำเป็นสกัดกั้นการรั่วไหลของน้ำมัน เพื่อไม่ให้ทรัพยากรทางธรรมชาติในบริเวณใกล้เคียงได้รับความเสียหาย เมื่อ สิบสาม ปีก่อนก็เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในลักษณะเดียวกัน ซึ่งส่งผลให้จำนวนอีกัวน่าทะเลลดลงอย่างเห็นได้ชัด ติดตาม สามหกห้า BREAKINGNEWS ได้ใหม่ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ